AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดียามเช้าครับผม ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องอะไรก็คือหนึ่งผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยครั้งแรกอะครับ ในการที่ย้ายกล้าผักสลัดอะมาลงในถุงปลูก ถุงปลูกแล้วก็คือ สองสาม วันอย่างเงี้ย พอผักสลัดมันมันเริ่มตั้งตัวได้ มันเริ่มคุ้นชินกับสถานที่ใหม่เพราะว่าเมื่อก่อนมันอยู่ในบ่อบ่อเพาะอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ในแปลงเพาะหลุม ทีนี้เราย้ายมาอยู่ในแปลงผักจริงๆแล้ว ถ้าต้นไหนไม่รอดจริงๆครับเพื่อนๆ ผมจะไม่ดันดันทุลังปลูกมันต่อนะครับ จะไม่ใส่ปุ๋ยมันต่อ วิธีการของผมก็คือผมจะเดินตรวจแปลงแต่ละต้นเลยครับ แต่ละถุงแต่ละถุงเลยว่า เออต้นไหนมันโอเคไหม ถ้ามันต้นไหนมีมีสภาพที่ไม่โอเค ไม่พร้อมที่จะเติบโตต่อผมก็จะไม่ฝืนมันครับ จะถอนมันออกเลย แล้วเราจะเอาดินถุงนี้เอาไว้ใช้สำหรับปลูกผักล็อตต่อไป ซึ่ง ก็เป็นผักสลัดล็อตที่ไล่ไล่ไล่เรียงกันไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เพราะเราจะได้ไม่เสียเวลากับมัน ซึ่งผมเดินตรวจสอบคร่าวๆแล้วใน ในห้าแปลงเนี้ยมันโอเคหมดเลย มันมันไปต่อได้ ทีนี้ผมก็จะมาดู อันนี้จะเป็นดินเก่า เดี๋ยวเอาไปหมักแล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่ม อันนี้ผมตรวจด้วยตาคร่าวๆแล้ว มันมันมันโตไปต่อได้ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เนี่ยไอ้ต้นที่ไปต่อไม่ได้ก็คือต้นแบบนี้ อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ คุณไม่ได้ไปต่อ ผมถอนเลยครับ ไม่เก็บเอาไว้ หนึ่งไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ใส่ปุ๋ยให้มันเปลืองด้วยครับ อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ถอนมันทิ้งได้เลย เพราะเราจะได้เอาดินเนี้ยไปปลูกในล็อตต่อไปแทน ต้นนี้ อาจจะไปต่อได้ เนี่ยครับ เราประเมินเองเลยเพื่อนๆ ว่าต้นไหนพอที่จะไปต่อได้แล้วก็ นั่น ต้นไหนที่เรารู้สึกว่า มันโตไม่ทันแน่ๆ แล้วมัน มันแย่แน่ๆครับ เราจะไม่เลี้ยงเอาไว้ อ่า อย่างต้นนี้ อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ ผมไม่ฝืน ถอนมันออกเลย เราจะคัดต้นหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยละ เราก็จะต้องคัดต้นที่มีคุณภาพที่มันพร้อมที่จะเติบโตต่อไปได้ครับ ต้นไหนที่ไม่พร้อมโตเราก็ไม่ต้องไปฝืนมันครับ ถอนมันออกไปเลย เราจะได้เอาดินถุงเนี้ยไปปลูกผักล็อตต่อไป โอเค น่าจะไปต่อได้นะพวกนี้ ล็อตนี้ผมปลูกค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ที่จะใส่ปุ๋ย เนี่ยครับถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ มันโตยากเราถอนมันทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย อันนี้ก็ตายเห็นไหมครับ นี่เพื่อนๆ คือผักมันไม่ใช่ว่ามันจะโต โตได้เหมือนกันตลอดนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่า ผัก ต้นไหนไปรอดต้นไหนไปไม่รอดอย่างเงี้ยครับ เราจะได้ไม่ต้องฝืนมันอันนี้ตายไปละ นี่อย่างนี้ครับเพื่อนๆ เอามันทิ้งไปเลย นี่ แล้วก็สังเกตดูเอาว่า ต้นไหนที่มันพอจะไปได้ก็ เลี้ยงมันต่อต้นไหนที่ มันไปไม่ได้แน่ๆเราก็ถอนมันออกครับ เหมือนโตไม่ทันเขา ผมจะไม่เสียดายเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราเลี้ยงต่อไปอ่ะ มันก็โตไม่ทันคนอื่นแน่ๆ สู้ดินอ่ะไป เลี้ยงอย่างอื่นดีกว่าหมายถึงว่าเอาไป ไปใส่ผักรอบหน้าดีกว่า ต้นไหนที่พอไปได้ก็อ่ะดันมันไป ลองดูมันหน่อย ต้นไหนที่ไม่ไหวจริงๆก็ไม่ต้องฝืน โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูว่าผมจะคัดต้นผักสลัดยังไงอย่างเงี้ยครับ คือผมจะให้โอกาสเขามาโตในนี้ก่อนให้มันมาฟื้นตัวในนี้ สองสาม วัน ที่ย้ายมาจากแปลงเพาะ แปลงเพาะกล้าครับเรามาใส่ ถ้าต้นไหนมันมันฟื้นตัวได้ดี เติบโตได้ดี ใบตั้งขึ้นมาไม่เหี่ยวไม่เฉาอะไรเงี้ยครับอ่าผมก็ให้มันไปต่อแต่ถ้าต้นไหนรู้สึกว่ามันไม่รอดจริงก็ไม่ต้องฝืนครับถอนมันออกได้เลย เราจะได้เอาดินเปล่าๆพวกเนี้ย ไปปลูกในล็อตต่อไปต่อได้เพราะว่ามันยังมีสารอาหารอยู่ในนี้เพียบครับเพื่อนๆโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่องAiSarnด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ